ก็เราเข้ามาในหน้านี้แล้วครับ เราก็เข้าไปในเว็บครับ กรอก username password เราให้เรียบร้อย หลังจากเข้ามานะครับ หน้าตามันก็จะคล้ายๆกับเวอร์ชัน พี ซี เรานะครับ ตรงนี้เราก็จะเป็นหมวดหมู่สินค้า ตรงนี้ก็เป็นสินค้ายอดนิยมนะครับ เรากดเข้าไปในหมวดหมู่สินค้าครับ สินค้าย่อยนะครับ ก็จะแยกขาสั้นขายาว oversize มันก็จะแยกกันเหมือนในเวอร์ชัน พี ซี เลยครับ เดี๋ยวผมลอง test การแสดงผลเนี่ย ตอนแรกมันจะแสดงขึ้นอย่างนี้ครับ แต่ผมแนะนำเป็นกดเป็นอย่างนี้ดีกว่า จะเห็นง่ายกว่า ตรงนี้ก็จะแสดงเลขสต็อก ที่เราสามารถจองได้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ เลือก option ครับ เป็นเลือกไซส์ เราจองสินค้าอื่น สินค้าที่เรากดสั่งไปแล้วเนี่ย เรา มันจะอยู่ในหน้าตะกร้านะครับ เราก็เลือก เลือกอย่างอื่นต่อได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบุจำนวนครับ เราเลือกสินค้าเสร็จแล้ว เรากดที่ตะกร้านะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อสินค้าครับ กดยืนยัน เรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นเหมือนในหน้า พี ซี เลยนะครับ ตรงนี้ก็บังคับใส่ให้เราใส่เป็นชื่อร้านเราหรือว่าชื่อเราเองก็ได้ครับ ชื่อผู้รับครับ ที่อยู่ครับ ตรงตำบลเนี่ยมันจะขึ้นให้เราเลือกครับ เราใส่แค่ตำบลก็ได้ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้เราเลือกอย่างนี้ครับ แล้วก็กดที่อยู่ที่ถูกต้องของเรา ปึ๊บ ยืนยันครับ กดแจ้งโอนบิลนี้ครับ พอเรามาถึงหน้านี้ปุ๊บเราก็กด เลือกการส่งครับเป็น Kerry Express นะครับ กดแนบสลิปครับ เลือกธนาคารดูวันที่และเวลานะครับ เรียบร้อยเราก็กดยืนยันการโอนและส่งสินค้าทันทีครับ ท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ออเดอร์ของลูกค้าก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับสถานะบิลจองและจองต่อ กดตรงนี้นะครับ เล็กๆซ้ายมือ ตรงนี้ก็จะรอทางร้านตรวจสอบยอดโอนเข้ามานะครับ แล้วลูกค้าก็สามารถดู ดูสินค้าที่รอส่งได้เลยครับเลขพัสดุจะขึ้นตรงนี้นะครับหากทางร้านกดยืนยันแล้ว เรียบร้อยครับสำหรับการ สั่งซื้อ ผ่านมือถือนะครับ